สวัสดีครับ
จินตนาการสำคัญกว่า การขอพรอะไรนะฮะ เราต้องคิดจินตนาการเป็นภาพ เพราะบางทีเนี่ยเคยสงสัยไหมว่าทำไมพระพิฆเนศ
<laughs>
จะเข้าใจภาษาไทยไหมจินตนาการเป็นภาพครับ คุณอยากได้เงินในบัญชีเท่าไหร่ลองจินตนาการขอพร
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ดรไก่ ดรมัณฑนาปวีสารคุณมนตรี
ตึ๊ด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 
นักธุรกิจสาวสวยมากความสามารถ ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ตัวเลขเบอร์มือถือ
ขายเพลง
4789 และเจ้าของผลงานหนังสือเปลี่ยนเบอร์มือัถือเปลี่ยนชีวิตครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร บ
แกค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้กับ KAZZ Magazine
ครับผมตื่นเต้นมากงานยังยิ่งใหญ่เหมือนเดิม แล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานอีก KAZZ อีกหนึ่งปีครับผมใช่
วันนี้เรามาแบบรับเชิญมอบรางวัลหรือมาชมมาอะไรบ้าง
เป็นตัวแทนขึ้นมารับ
วันนี้มาเดินพรมครับเป็น blue carpet แล้วก็อาจจะมีเชิญรางวัลเล็กๆน้อยๆครับผม
และในช่วงต่อไปนะฮะ
ถามเลย
ครับ
ดรสาวเก่งนะฮะ
อ้าวซิงเกิลใหม่เลย
เข้าสู่ช่วงสำคัญของเรานะกับ
ครับผมมีชื่อเพลงว่า Deep Talk นะครับผมเป็นต่อจีรภัทรเพิ่งปล่อยไปสดๆร้อนๆประมาณ 3-4 วันที่แล้วใช่
การจับรางวัล 4789 นะฮะ ซึ่งจะมีการแจกรางวัล
feedback ดีมากครับผมเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการ comeback หลังจากที่ปล่อยเพลงซิงเกิลแรกไปประมาณ 1 ปีแล้วแล้วก็ 1 ปีผ่านมาได้ปล่อยเพลง Deep Talk ออกมา
4789 ให้กับแฟนๆในงานวันนี้ เราจับทั้งหมด 3 เบอร์ 3 รางวัล มูลค่ารางวัล ละ
ก็ทุกคนน่าจะ
50,000 บาท ใครเป็นสายบุญอยากมีเบอร์โทรสวยๆนะครับลุ้นกันได้เลย
ตั้งตารอกันครับผมแฟนๆก็ นี่ก็ไปตามอ่านคอมเมนต์ตามอ่าน
และตอนนี้
feedback ต่างๆนะแฮชแท็กอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจที่ทุกคนชื่นชอบเพลงใหม่ของเป็นต่อครับ
ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะ lucky draw หา 3ท่าน
เล่าเรื่องราว Deep Talk ของเราหน่อย
ผู้โชคดี และตอนนี้3ท่านผู้ โชคดี
Deep Talk เนี่ยจริงๆ เพลงนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนสองคนครับที่เหมือนกับว่าดูไม่ค่อย
จะประกาศที่ได้นะครับ
ดูคลุมเครือจังเลย ไม่ค่อยชัดเจนจังเลยว่าไม่รู้ว่ามันจะเอายังไงกันแน่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้
เอาละฮะ
เราก็เลยอยากชวนเขามาคุย
ทุกคนครับและนี่คือ
ให้แบบเปิดอกคุยกันคุยกันจริง
lucky draw นะฮะ
ๆจังๆเลยว่าสุดท้ายแล้วจะเอายังไงเอายังไงกันแน่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยชัดเจนต้องชัดเจนเท่านั้น
จาก 4789ฮะ เบอร์สวยเบอร์มงคลที่ทุกคนรอคอยนะฮะและผู้ที่ได้รับรางวัล3 ท่าน
มี challenge แล้วครับผมวันนี้เนี่ย มา พาทุกคนเรียกว่ามาเก็บ challenge จากพี่ๆน้องๆวงการบันเทิงทุกๆคนที่นี่
อยู่ในมือเรียบร้อยแล้วนะครับประกาศผลแล้ว ใคร รับเบอร์มงคลมือที่สุด
เดี๋ยวต้องมีมาส่ง challenge หน่อยแล้ว
ได้เลยอยู่แล้ว
ยกมือนะฮะ และผู้โชคดีท่านแรกได้แก่
ไม่ยากไม่ยาก
แล้วนอกจากเพลงนี้เนาะเรายังมี
AI
ทั้งซีรีส์รับเชิญและมีทั้งรับเชิญกับน้องนาย
1 ครับ ผู้โชคดีท่านต่อไปได้แก่
ใช่แล้วครับ เพราะว่า นอกจากผลงานเพลงก็ตอนนี้ซีรีส์ที่ถ่ายไปเมื่อปีที่แล้วใกล้จะปล่อยแล้วครับผมนี่
ASฮ่องกง7 ครับ
เรียกว่า
ที่ทุกคนรอ
ที่ทุกคนรอคอยมีเพราะเธอคือรักแรกตอนนี้คือเรียกว่ากลางปีนี้ได้ดูแน่นอนครับผมใช่
และผู้โชคดีท่านสุดท้ายได้แก่
แล้วก็ยังมีซีรีส์ที่ไปรับเชิญมาเพิ่งไปงานแถลงข่าวเปิดตัวมากับต้องรักมหาสมุทรครับผม
ASฮ่องกง4 ครับยินดีด้วยทั้ง 3 ท่านนะฮะไปรับจริงนะฮะ กับดรไก่
นี่ก็ไปได้ไปร่วมกับบ้านมีไมวายก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ตั้งตารอเหมือนกันว่า
มูลค่ารางวัล 50,000 บาทเลยทีเดียวนะฮะ เอาละฮะขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีทุกท่านด้วยครับและก็ผู้โชคดีด้วยฮะ
จะเป็นยังไงแต่ว่าไปดู trailer มาคือน่าดูมากครับผม ใช่ภาพสวยมากมีการแบบว่ายน้ำในทะเลจริง
เอาละทุกท่านครับตอนนี้ถึงช่วงเวลาสำคัญด้วยนะเพราะว่าเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงการประกาศรางวัล
ๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ หวังว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบกันเราก็เตรียมตั้งตาดูเหมือนกันใช่
ทั้งสอง
KAZZ
ถ่ายจบไปหมดแล้ว
ถ่ายจบไปแล้วครับผมใช่ตอนนี้ก็รอ on
รอก่อนใช่ไหม
ใช่
ว่าอดใจรออีกนิดหน่อย
อดใจรอคือไม่นานเกินรอครับผม
ถึง 6 ช่วงของการประกาศรางวัลนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปประกาศรางวัล
ปีนี้ได้ดูเนี่ยไม่ อีก นิดเดียวได้ดูเลย จะพูดเออเดี๋ยว
ร่วมแสดงความยินดีนั้นตอนนี้เรามีโชว์สุดพิเศษจาก Mix Entertainment จะเป็นยังไงบ้างนั้นขอเสียงดังๆให้กับ
ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวโดนแบบว่า ต่อไป ครับ ครับผม
Mix Entertainment
อ่าใช่ครับ ไม่แน่ใจว่านี้พูดได้หรือยัง
พูดอะไรได้บ้าง
พูดได้ยังพูดได้ยังแล้วเกตนายพูดได้ยัง
พูดได้ยังเกสนายพูดได้ยัง
พูดได้เนาะอ่า ไม่โป๊ไม่โป๊ไม่โป๊แต่ไม่เป๊ะ ก็จริงๆได้เป็นอีกหนึ่งงานที่ตั้งตารอเหมือนกันครับผมเพราะว่าเรียกว่าเป็น fan meeting ครั้งแรกของนายกรชิตใช่ซึ่งแบบว่าก็เป็นเพื่อนรักของเราด้วย อยู่ด้วยกันมานานแล้ว ก็ได้มีโอกาสขึ้นไปร่วมบนเวทีไปร่วมสนุกกัน
เตรียมอะไรไว้บ้าง
โอ้ยมันอาจจะมีโชว์อะไรหรือเปล่า ที่แบบว่าได้ร้องเพลงด้วยกันหรือเปล่า หรืออะไรอ่ะ หรือว่าจะเป็น เอ้ยเอ้ยเอ้ย มีกิจกรรมอะไรเล่นเกม เอ้ย หรือว่าจะมี Deep Talk เอ้ย อะไรอย่างเงี้ยก็ใครที่เตรียมมาเจอกันนะครับ ก็กดบัตรแล้วมาเจอกันได้
เซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์แน่นอน
อะไรที่ไม่ได้เคยทำก็จะทำบนเวทีนี้
ลองดูก่อน <laughs> อาจจะมีอะไรแปลกใหม่ที่แบบว่า ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน
นี่คือ ซีรีส์ก็แล้วเพลงก็แล้วเพลงเดี่ยวก็แล้วบนเวทีแล้วมีอะไรอยากทำอีก
ครับ โอ้ยจริง ๆ อยากทำทุกอย่างเลยครับ ตอนนี้สามารถว่าเข้ามาได้เลย
ขายหน่อยอ่ะขาย
ขายหน่อยอยากขึ้นโชว์บนเวที
หน่อย
KAZZ Award <laughs> เผื่อปีหน้าจะได้ขึ้นครบรอบ 19 ปีเป็นต่อจีรภัทรขึ้นโชว์บน KAZZ Award อะไรเงี้ยอย่าลืมนะล้อเล่นล้อเล่น ก็จริง ๆ แล้วยังมีอีกหลากหลายหลากหลายงานนะครับในวงการบันเทิงที่เรารู้สึกว่ายังไม่ได้ลองหรือว่าบางทีลองไปแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เต็มที่100%ขนาดนั้น ไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกรงานดีเจหรือว่าเล่นหนัง ก็ยังเป็นอีกหนึ่งความฝันที่ยังอยากลองทำอยู่ครับผมใช่
อ่ะต้องปิดท้ายด้วยการหนึ่ง challenge ของเราหน่อยแล้วนะโชว์
มี challenge นะฮะไม่ยากทุกคนนะครับ ก็ใครเต้นได้แล้วอย่าลืมใช้แผ่นเสียงแล้วก็ติด #DeepTalkChallenge กันด้วยนะครับ ไม่ยากโชว์ได้เลยใช่ไหมตอนนี้ <laughs> โอเคครับ 5 6 7 8 คุยให้ลึกความรู้สึกจะคือแบบไหน อยากจะเจาะเข้าไปยิ่งลึกเท่าไรยิ่งดี What's on your mind baby คุยให้ลึกความรู้สึกมันคือแบบไหนผลัดกันปล่อยให้ใจได้ทบทวนอีกสักที Let's talk about it ลึกเท่าไรยิ่งดี อะไรประมาณนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ ไหนดอก ไม่ฉันรีบมากเลยกลัวเพลง
<laughs> จริงเพลงจะขึ้นแล้ว